Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของผู้สูงวัยกับการใช้ยาการรับประทานยาเราคุยกันไปเรียบร้อยสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันว่าผู้สูงวัยส่วนมากเราเราต้องรับประทานยากันใช่ไหมแต่มีผู้สูงวัยหลายท่านก็มักจะลืมกินบ้างเอ๊ะแล้วลืมแล้วทำไง อันนี้นึกไม่ออกงี้วันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าลืมแล้วจะทานมื้อถัดไปหรือลืมแล้วนึกขึ้นมาได้แล้วทานทันทีตอนนี้คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
สำหรับผู้สูงอายุนะคะ บางครั้งเนี่ยก็จำเป็นต้องกินยาหลายต่อหลายชนิดหลายมื้อค่ะ ดังนั้นปัญหาการลืมทานยาเนี่ยเจอได้บ่อยมาก ซึ่งถ้านานๆลืมทีเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไรค่ะ แต่หากว่าลืมบ่อยๆ ร่วมกับมีปัญหาความจำด้านอื่นด้วย หรือว่ารบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยก็แนะนำว่าผู้สูงอายุหรือว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องพามาเช็คเรื่องความจำ นอกจากด้านความจำเนี่ยอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพอื่นๆค่ะ ที่ส่งผลรบกวนการจัดยาด้วยตัวเอง ตัวอย่างเช่นอาจจะมีปัญหาด้านสายตา การมองเห็น ปัญหาของกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ การใช้มือ หรือว่าการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติค่ะ เช่นโรคพาร์กินสัน ดังนั้นเนี่ยง่ายที่สุดก็จะแนะนำว่าให้ครอบครัวหรือคนดูแลเนี่ยช่วยจัดยาให้นะคะ หมอก็อยากจะแนะนำเป็นกล่องจัดยาค่ะ ที่อาจจะจัดเป็นทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แบ่งมื้อเป็นเช้ากลางวันหรือเย็นค่ะ อันเนี้ยก็จะช่วยสำหรับผู้สูงอายุที่ลืมกินยาอยู่บ่อยๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถตั้งปลุกตั้งเตือน ตั้งเป็นนาฬิกาปลุกหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันในมือถืออาป้องกันการลืมทานยาได้ค่ะ อย่างสุดท้ายเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เถอะค่ะ พวกเราเนี่ยก็สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า Simplify Regimen ก็คือการทำให้การบริหารยาเนี่ยง่ายมากสำหรับผู้สูงอายุ ตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่าทานยา หนึ่ง เม็ดเช้า หนึ่ง เม็ดเย็นเนี่ย เราก็จะดูว่ายาสองตัวเนี้ยตีกันไหม ทานเช้าทานเย็นเนี่ยผลต่างกันหรือเปล่า หากว่าไม่ต่างมากเราก็รวบเป็นทานยา สอง เม็ดต่อ หนึ่ง มื้อ ทำให้การบริหารยาเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะก็อยากจะแนะนำว่าการจดรายการยาแล้วพกติดตัวเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยอาจจะเจอหมอหนึ่งคนในโรงพยาบาลหนึ่งไปเจอหมออีกท่านหนึ่งในโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะ ดังนั้นการรวบรวมรายการยาเนี่ยแล้วนำมาให้แพทย์กับเภสัชกรตรวจสอบเป็นระยะระยะเนี่ยก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะและอย่างสุดท้ายที่อยากจะแนะนำคือผู้สูงอายุที่มีประวัติการแพ้ยา การที่จดยาที่เคยแพ้แล้วก็พกใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือว่าจดไว้ในมือถือเนี่ยก็ช่วยให้แพทย์แล้วก็เภสัชกรเนี่ยหลีกเลี่ยงการสั่งยาที่เคยแพ้ในอดีต ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นวัยที่ อาจจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เป็นวัยที่อาจจะมีความไวต่อยา มีโอกาสเกิดผลข้างเคียงต่อยาได้เยอะค่ะ ดังนั้นถ้ามีความกังวลมีปัญหาอะไรก็แนะนำให้ปรึกษาพวกเราได้นะคะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์